ก็สวัสดีนะนะสายเยอร์สายตกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ พบกับอีกเช่นเคยนะครับซารีบัด Channal วันนี้เราจะมาตกปลาที่บางปะกงเหมือนเดิมที่อำเภอบ้านโพนะ แล้วก็ วันนี้น้าบังน้าบังไม่มา เพราะว่าน้าบังจะต้องพักถึงเก้าเดือนนะครับ ย้ำเลยพักเก้าเดือน ซึ่งจะเป็นข่าวดีนะ ก็ช่วงนี้ก็อยู่กับผมก่อน อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลากัน จะเป็นพวกปลาหางกิ่วนะฮะ แล้วก็ปลาม้า ถ้าเราโชคดีนะ อาจจะเจอ แล้วผมวันนี้จะแนะนำอุปกรณ์ชุดตกปลาในเรือที่แม่น้ำบางปะกงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวติดตามชมกันครับ อ่า เดี๋ยวผมวันนี้จะมาแนะนำเรื่องอุปกรณ์นะครับ ที่จะใช้ตกปลาที่บางปะกงนะ เป็นชุดที่ตกในเรือ เริ่มมาที่คันก่อนนะ คันเนี่ย เราจะใช้เวท ประมาณ L ไม่แข็งมาก นะ เพราะว่าเราต้องใช้คันที่ให้ให้ตัวค่อนข้างดีหน่อย เพื่อที่จะสังเกตเวลาปลาที่ดึง ถ้าเป็นคันแข็งๆเราจะสังเกตยากหน่อย นะ รอกส่วนรอกก็จะเป็น เบอร์พันเบอร์สองพันสามพันประมาณนี้ไม่ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็ จะเป็น spinning หรือ baitcasting ก็ได้แล้วแต่สะดวก สาย ถ้าเป็นสายเอ็นนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเกินสิบห้า สิบสองถึงสิบห้าเนี่ยกำลังดี หรือว่าจะเป็น พี อี ก็อย่างนี้ผมใช้ พี อี ศูนย์จุดหก ก็จะลดแรงต้านน้ำได้ดีหน่อย นะ ได้ถึง พี อี หนึ่ง พี อี สอง ประมาณนี้ แล้วก็สายหน้า ผมใช้ชอล์กยี่สิบปอนด์ นะ ให้มันพิ้วๆหน่อย ตัวเบ็ดก็เป็นตัวเบ็ดชินุ ตอนนี้ผมใช้ชินุเบอร์ห้าก็จะเล็กๆหน่อย นะ ให้ปลากลืนเข้าไปเลย ส่วนตะกั่ว ตอนนี้ผมใช้ตะกั่วทรงนี้นะ เป็นสามเหลี่ยม
ตรงไหน กลางน้ำเหรอ
จะไม่ค่อยกลิ้งเท่าไหร่ นะเนี่ยผมใช้ประมาณสามสิบกรัมสี่สิบกรัมห้าสิบกรัมอยู่เนี่ยไล่ๆอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีผลงานยังไงนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าหมายแรกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูหมายนี้ก็หมายเป็นหมายหมายประจำนะหมายหมายแรก
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวมาลองกัน
อ่ะของอยู่ในน้ำ
โอเค
ลุย
นั่นแหละตามนั้น ก่อนดีกว่าวะ
นี่นะฮะปลาตัวแรกของทริปมาแล้ว เป็นน้องกิ่วไซส์สวย
กดเด้มกดเด้
อ้าวตัวนี้น่าจะมีไซส์นะฮะผลงานอีกหนึ่งผลงานจากไตสังบ้านโพนะฮะฝากไว้นะฮะ หมายนี้ค่อนข้างกินดีนะฮะแต่เราอ่อน
นี่หลุดอีกแล้วอ่ะ
โอ้มีไซส์ครับมีไซส์แน่นอนครับตัวนี้
เฮ้ยหมูมีไซส์นะเว้ยตรงนี้
มีไซส์ครับมีไซส์ของในน้ำมีไซส์หมดฮะ อยู่ไหมพี่ต้น
อยู่อยู่
อ่ามาอีกหนึ่งผลงานจากไต่ต้นนิมิตใหม่นะฮะ มามา
กูนั่งเป็นลิงเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราย้ายหมาย ตรงนี้โดนหลอกไป หลายตัวแล้วกุ้ง <laughs> ไม่เป็นไรของในน้ำธรรมดาอยู่แล้วเรามีตุนอยู่แล้ว ไม่กลัว
เจอกันหมายหน้าฮะ
หมายหน้าเดี๋ยวให้ว่ากัน เป็นไงครับน้าหมูวันนี้ น้ำเป็นไง
น้ำค่อนข้างเหมือนชานมไข่มุกอะที่เรา
อ๋อ
ที่เรากินจากทูวี่ทุกวันเลย
นะ ถ้ามีไข่มุกลอยมาในใช่เลยไหม
พี่แพ้ด้วยว่าไข่มุกอ่ะ
อ่า เอ๊ะกด
ฮะ
ว่า
กดเหรอ
น่าจะ
ไม่น่าใช่มั้ง
ติดถุงไอ้นั่นเลย นึกว่าปลาใหญ่ เอา ปล่อยครับ มัน โอเคนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะครับระหว่างปลาม้ากับหางกิ่วนะ ถ้าดูเผินเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่มีข้อแตกต่าง เนี่ยดูได้เลยว่าเกล็ดความละเอียดของเกล็ดนะครับ อันนี้ข้างบนเนี่ยปลาคือปลาหางกิ่ว เกล็ดจะหยาบใหญ่กว่านะ ลองดูปลาม้าข้างล่างเกล็ดจะละเอียด แล้วก็สังเกตที่หน้าเห็นไหมจะเห็นได้ชัดเลยว่าปลาม้าเนี่ยหน้าจะหัก นะแล้วตัวลำตัวดูจะเหมือนจะเรียวกว่า แล้วก็ หางกิ่วเนี่ยหน้าเขาก็เป็นอย่างเงี้ยปกติไม่แต่ปลาม้าเนี่ยหน้าจะหัก นะนี่คือข้อแตกต่างนะครับ ส่วนเนื้อ รสชาติ อ่ ปลาหางกิ่วเนื้อจะแข็งกว่า ปลาม้าเป็นปลาเนื้อนุ่ม แล้วก็ ราคาแพงกว่า นะ เนี่ยคือข้อแตกต่างหลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะหลายคนที่รู้ก็ต้องขออภัย นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริป บางปะกงนะครับที่บ้านโพนะก็วันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะแต่เราก็ยังพอมีเนี่ยมีไซส์ปลาหางกิ่วไซส์สวยๆนะ เออก็ยังพอได้อยู่ก็สนุกนะ
นี่นี่โทฟี่ของจริง
อ่าโอเคนี่โซฟี่
เยิ้มเลยนะ
เยี่ยม นะก็โอเคจบทริปไปแล้วแต่ยังไงเดี๋ยวทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม
เรียบร้อยเอาแล้วมึง ไม่รอด
ได้ไหม ปล่อยนะ
หลุดเหรอ
ไม่ได้ เออ
ข้างเสา
อ่าติดอ่ะ อุ้ยเอาแล้ว
เอาแล้ว
แต่กระพงกระเสานี่ถูกกันจริงๆ
เออ ได้ไหมท่าทางจะได้ไหม รีบเลย
ย้ำไหมพี่ต้นวัดย้ำไหม
รีบรีบเลยรีบเลย เออเมื่อกี้สะบัดทีเดียวแล้วหลุด เอ๊ะแต่ตัวนี้ทำไมไม่โดดไม่โดดเลยอ่ะ
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดลุง เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
เดี๋ยวบินแน่
ตอนแรก
ตอนแรกเปล่า
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่หรอ
อืมไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวโด่งแถวนั้นน่ะ
อืม
นี่ก็ได้อยู่
ตัวนี้ก็โตเหมือนกัน
รีบรีบช้อนนะโอ๊ค กลัว กลัวปลาช้อน
กลัวสายขาดแล้วมัน
หมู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 ช้อน
กลัว
หมูช้อนให้ลุงไง
กลัวสายขาด
ลุงใจเย็นลุงไม่ไม่ขาดไม่ขาดลุงเป็นพีมา
เป็น พี อี ครับ
มาเดี๋ยวผมเอง
มันต้องลงนะเลย
อ๋อลงน้ำเหรอ
อ๋อต้องลงน้ำ
ไม่ได้
ไปเยอะๆเลยนะพี่ต้นเดี๋ยวแม่งบินแน่
ไหนเนี่ยตูปลา
เฮ้ยเดี๋ยวลุงใจเย็นเดี๋ยวมา บอกกำสะสมกำลังอยู่
เหมือนไม่ใช่ปลาเหมือนไม่ใช่ปลาปลากระพง
ลุงปล่อยปลาอื่นเหรอ
มันก็มีแต่ปลาแรดไม่น่าใช่นะปลาแรดไม่น่าแรง
ปลาแรดไม่น่าใช่
เออ แต่มันไม่ไม่โดดอ่ะ นี่ดุ
โอ้โหมีปลาดุกด้วยเหรอครับ
มีปลาดุกตัวโต จะไม่น่าใช่ไอ้พงไม่ใช่นะ แค่ดูฮะ
นี่ฮะ กระพงไซส์กระพงไซส์
เมมใครเมมมันเดิมมะ
ใช่ใช่ นี่ไง ต้นใหญ่เว้ย
โอ้
โอ้โห
แหมโดนหลุดพอดีเลย
พอดีเลยครับ
หลุดไหมอ๋อไม่หลุดเว้ย
นี่ไง
อ๋อหลุด โอ้ โอ้โห
นี่นะฮะ
อ๋อไม่เข้าเลย
ตัวนี้ประมาณกี่โลเนี่ยโลสองโลได้ไหม
โลฝ่า